How I make this scream, tell them that it's in my genes. Money, money, green, green, money's all I need, need. Money.
สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่ในเกม Minecraft ซึ่งผมไม่ได้ทำ YouTube มาก็ค่อนข้างจะนานเลยนะ นับว่าน่าจะทำล่าสุดน่าจะเป็นปีก่อน น่าจะเป็นเดือนกันยามั้งถ้าจำไม่ผิดเลยนะครับ วันนี้ก็เล่น Minecraft และ Minecraft เราจะเล่นในวันนี้ เล่นนะครับ กด ช่างมันแล้วกันเป็นว่า Minecraft ในวันนี้เราจะมารีวิว mod ปืนกันนะครับ งั้นเรามาเริ่มการรีวิว mod ปืนกันเลยดีกว่า แล้วก็ปืนมีประมาณนี้นะครับ ก็ วันนี้ ก็ประมาณนี้ก็สามารถยิงปืนได้ ซึ่งในปืนมันอยู่ใน tutorial ดาบนะครับ นี่ก็ประมาณนี้นะครับ เอาปักไปซะแล้ว ก็อยู่ในห้องนี้แหละครับ ถ้าเราจะยิงนะครับ ให้เรากดคลิกขวาค้าง แบบนี้ก็ได้ แล้วก็กดชิปในการย่องในการซูมนะครับ หรือว่าถ้าคุณมีความสามารถพอที่จะทำแบบนี้ได้ครับ ก็ทำแบบนี้นะครับ ครับ นี่ครับ อันนี้จะเป็นปืน sniper ครับAWP นะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็น Desert Eagle ครับ อ๋อ แล้วก็ mod นี้ยังไม่มีมากยังมีมากกว่านี้นะครับ แล้วก็เราวิวปืน SN Fail ครับ ถ้าอ่านชื่อผิดก็ขออภัยนะครับ แล้วก็ก๊อก17ก็ก๊อก17มันมี อันนี้ก๊อก17นี่ก๊อก18อันนี้เป็น M249 อันนี้จะเป็นM4A1 ครับ นะครับ แล้วก็อย่างที่หมดครับ ก็จะมีเป็นปืนของส่วนของ ส่วนของ ลูกซองกับ MP5 ครับ และลูก ซึ่งของเนี่ยมันก็มีค่อนข้างจะเยอะครับสำหรับ น่าจะเล่นออกสนุกมากเลยนะครับ ก็ นะครับก็ มันเริ่มจากปืนต่อมาแล้วก็เป็น มอสเบอร์500ก็คือลูกซองนะครับ ก็ถ้าคุณมีความสามารถพอคุณสามารถทำอย่างนี้ได้ครับ ต้องเล็งแม่นหน่อยนะครับลูกซอง แล้วคุณถ้ามีความสามารถพอก็ นะครับแล้วก็ต่อมาก็เป็น MP5 ครับ HK MP5 ครับ วันนี้เป็นปืนค่อนข้างจะเบาครับยิงไก่แล้วเดียวไม่ตาย แล้วก็ยิงน่าจะยิงหมูไม่ตายเลยนัดเดียวเลยครับ สองนัดถึงจะตายครับแล้วลูกซองนะครับกี่นัดตาย เป็นครับ แล้วก็mod นี้ยังสามารถแต่งปืนได้อีกนะครับ ขั้นแรกเราก็แค่ กด item แล้วลงมาสุดนะครับก็จะเจอกับ item นี้ครับ Attack Med อะไรของมันก็ไม่รู้ครับเป็นเครื่องแต่งปืนครับ แล้วก็ถ้าจะแต่งปืนก็เอาอันนี้มาด้วย ส่วนวิธีการแต่งปืนครับแล้วก็ประมาณนี้ครับขั้นแรกก็ต้องวางอันนี้ไปก่อน ถ้าเราคิดปกติ ยังไม่ได้ครับเราต้องถือปืนไปด้วยครับ อย่างเช่นลูกซองเนี่ยลูกซองไม่สามารถแต่งได้ครับ MP5 MP5 แบบนี้นะครับแล้วก็จะเป็น scope นะครับ อะไรก็ว่าไปครับอันนี้เลเซอร์ครับแล้วก็ อะไรอ่ะfor epic นี่ก็ได้ปืนประมาณนี้มาเป็น MP5 แบบสูบยิงครับ แล้วก็ ปืนต่างๆอย่างเช่น AW เนี่ยครับก็ยังสามารถแต่งได้ครับ AWP นะครับ สามารถแต่งปืนได้อีกนะครับ ก็กดคลิกขวาไปเหมือนเดิมครับแล้วก็ กดคลิกซ้ายในการคลิกแล้วก็จะมีกล้องแบบนี้แต่ผมแนะนำให้เป็นกล้องนี้ครับอันนี้กล้องนี้ยิงสนุกมากแล้วก็เลเซอร์ แล้วก็ได้มาแล้วครับ กด shift นั่ง ยิง เอา bug อ๋อกดเมื่อกี้กดเผลอกด FN ครับ ประมาณนี้ครับแล้วก็มีครับคุณมีความสามารถพอก็ โดดไปกด shift ยิง ไม่โดน shift เอายิงวะกด shift ยิง สวยเห็นไหมครับก็ถ้าคุณมีความสามารถพอสามารถทำอย่างนี้ได้ครับ เก็บกระตุกเกมกระตุก ก็ประมาณนี้ครับก็ แล้วก็จะมีชุดเกราะเพิ่มเข้ามานะครับก็จะอยู่ในส่วนของเอเบเอเพนเบดทุยเอเพนเลย ช่างมันครับอยู่ในช่องชุดเกราะครับก็มีสองชุดเกราะชุดเกราะหนักกับชุดเกราะเบานะครับส่วนหมวกก็จะมีเป็นของ ส่วนหมวกก็จะเป็นประมาณนี้ครับ 6B46 เลทเทง BS Helmet แล้วก็นี่ครับ Jungle Helmet กับ Night Vision ครับก็จะเป็นกล้อง Night Vision แล้วก็อาวุธไม่มีเพิ่มเติมแล้วก็ ให้โยนระเบิดระเบิดประมาณนี้ครับระเบิดที่ทำลายบล็อกตัวระเบิดอันนี้ครับกับระเบิด ระเบิดนี้ไม่ทำลายนะครับ แต่ว่า ถ้าคุณมีแผนมากพอคุณสามารถทำนี้ได้ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ Night Vision อู้ต้องแสบตามากแป๊บนึงนะครับ ขออนุญาตครับ เอ้า ลืมไปไม่สามารถปรับกลางคืนได้ กำ กำอะไรกันนะเนี่ย กำกันนะเนี่ย เอาเป็นว่าเราถอด Night Vision ออกก่อนแล้วกันนะ แสบตามาก โห อันนี้สำหรับการลงเหมืองจะเป็นอะไรที่ดีมากเลย เดี๋ยวผมทำให้ดู มาลงก่อน แล้วก็ โอ้ ใช่ไหม แล้วก็ขับตรงไปต่อ ผมจะแนะนำนะครับว่าไอ้ mod นี้เนี่ยมันมีประโยชน์ยังไง การลงเหมือง การอะไรนี้ก็มีประโยชน์เหมือนกันครับ นี่คุณสามารถมองเห็นที่มืดได้ด้วย แต่ว่าอย่าไปที่แจ้งนะ เพราะคุณจะแสบตามากๆ ก็ประมาณนี้ โอ้ แสบตา อ้าว เดือดสองอันสิ แล้วก็ผมลืมบอกนะครับ mod นี้สามารถ craft ปืนได้ อย่างแป๊บนึงนะครับ ผมจะยกตัวอย่างทีหลัง ซึ่งถ้าคุณจะ craft ปืนเนี่ย คุณต้องมีอุปกรณ์แบบนี้ หนึ่ง โต๊ะนี้ครับ แล้วก็อย่างที่สองก็จะเป็นโต๊ะนี่ครับ โต๊ะ craft กระสุนครับ ประมาณนี้ครับ แล้วก็กดคลิกเข้าไปก็จะมีกระสุนให้ครับ ซึ่งมันจะบอกของที่เราต้องการครับ เช่น นี่ประมาณนี้ ต้องใช้ cross สองอัน gunpowder สองอันก็สามารถ craft นี้ได้ครับ ประมาณนี้ ซึ่งในการ craft ปืนต่างๆ เราต้องกดมาตรงนี้ครับ แล้วก็มันจะมีอุปกรณ์แป๊บเดียว ผมขอปรับเป็น survival ก่อนแล้วกันนะ ในการ craft นี่ครับ มันจะบอกวิธี craft ต่างๆ มันก็จะประมาณนี้ นี่ อันนี้เลยก็ต้องใช้อะไรพวกนี้นะครับ ก็ต้อง craft นี่ craft จากกล่อง craft ครับ ก็ประมาณนี้ ก็จะเป็นลูกซอง ก็ประมาณนี้ ต้องใช้กระสุนลูกซอง ทุกปืนต้องใช้กระสุนหมดครับ อันนี้ราคาจะแพงครับ แพงมากด้วย ประมาณนี้ครับ ก็สำหรับ mod รีวิวในครั้งนี้ก็ประมาณนี้นะครับ เอาว่าอย่าลืมไปกดไลค์ กด subscribe ช่องผมด้วยนะครับ ผมจะทิ้งหน้าช่องไว้ประมาณนี้ ก็อย่าลืมไปกดไลค์ กด subscribe ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากเลยนะครับ บ๊ายบาย เจอกัน
Make it scream, tell them that it's in my genes. Money, money, green, green, money's all I need, need.